คุณผู้ชมครับเหลือเวลาอีกเพียงแค่ไม่กี่ชั่วโมงแล้วนะครับทีมช้างศึกทีมชาติไทยชุดใหญ่ของเราก็จะลงทำการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียกลุ่ม D นัดที่ 4 กับทีมซาอุดิอาระเบีย ซึ่งณตอนนี้นะครับนี่คือภาพบรรยากาศที่สนาม King Fahd National Stadium สนามที่ใช้แข่งขันจริงในค่ำคืนนี้นะครับ อัปเดตเรื่องราวของทีมชาติไทยของเรานะฮะผู้เล่นที่ไม่สามารถลงสนามได้อย่างแน่นอนนะก็คือรังสรรค์นะครับที่มีอาการบาดเจ็บทางวินนี่วินฟิชเชฟเฟอร์ก็เลยใส่ชื่อของลีซอร์ธีรเทพวิโนไทยเข้ามาแทนครับในการซ้อมที่สนามจริงนั้นก็คือการ ทดลองระบบผู้เล่นนะฮะและก็เช็คความสมบูรณ์ของร่างกายของผู้เล่นที่จะลงสนามในค่ำคืนนี้นะครับ
ครับก็ เท่าที่เด็กซ้อมนะครับก็ดูแล้วเด็กมีความตั้งใจนะครับเมื่อเด็กมีความตั้งใจผมคิดว่ารูปเกมน่าจะออกมาดีก็ คิดว่าเราได้ลุ้นแน่ก็พรุ่งนี้น่าจะมีเซอร์ไพรส์ให้พวกเราได้เห็นแน่นอนครับผมมั่นใจอย่างนั้นนะครับก็ นัดพรุ่งนี้ก็เป็นนัดสำคัญนัดหนึ่งนะครับของทีมชาติไทยในการ คัดเลือกฟุตบอลโลกนะครับก็ฝากนะครับแฟนบอลชาวไทยนะครับให้ช่วยกันติดตามเชียร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับ นักฟุตบอลนะครับ ผมมีความเชื่อมั่นว่านักฟุตบอลที่ลงไปทำการแข่งขันนั้นจะเล่นอย่าง เต็มกำลังความสามารถของพวกเขาอย่างแน่นอน
ทางด้านกัปตันโก้ดัชกรทองเหลาก็รู้นะครับว่าศึกครั้งนี้เป็นศึกที่ค่อนข้างใหญ่พอสมควรนะฮะแต่ลูกทีมของเขาไม่ได้กลัวศักดิ์ศรีของซาอุดิอาระเบียเลยนะครับทำให้เกมการแข่งขันในค่ำคืนนี้ออกมาสูสีอย่างแน่นอนครับ
ก็ เต็มที่อยู่แล้วครับก่อนจะถึงเกมวันพรุ่งนี้ก็ยัง มีเวลาที่จะ คิดกันอีกทีว่าเราจะเล่นกันแบบไหนแล้วก็ส่วนตัวแล้วตั้งแต่ทุกคนพร้อมอยู่แล้วที่จะเล่นกับวันพรุ่งนี้แล้วก็ทุกคนตั้งใจที่ทำผลงานได้ดีแล้วก็เพื่อแฟนบอลชาวไทยทุกคนที่กำลังประสบอุทกภัยอยู่ก็พยายามจะเก็บแต้มให้ได้ในวันพรุ่งนี้ก็แฟนบอลชาวไทยครับก็ฝากเป็นกำลังใจพวกเราด้วยครับแล้วก็พวกเราจะเล่นอย่างเต็มที่แล้วก็สุดความสามารถนะครับแล้วก็ ทุกคนจะสู้เพื่อ แฟนบอลชาวไทยครับ
สำหรับรายชื่อ 11 ผู้เล่นนะครับที่จะลงสนามในค่ำคืนนี้จากการสอบถามของนักข่าวที่ประจำอยู่ประเทศซาอุดิอาระเบียนะฮะวินนี่วิฟิชเชฟเฟอร์จะใช้ระบบ 4-5-1 นะครับผู้รักษาประตูจะเปลี่ยนเป็นตองกวินธรรมสัจจานันท์นะครับแบ็คขวานะฮะ จักรพันธ์แก้วพรหมนะครับแบ็กซ้ายเป็นธีรทรบุญมาทันเซนเตอร์เป็นชลทิศกนิเวศยืนคู่กันเช่นเคยนะครับมิดฟิลด์ตัดเกมใช้อดุลละโสนะฮะปีกขวาปีกซ้ายใช้สุรีสุขะและก็สุชาวนุชนุ่มนะครับมิดฟิลด์นะฮะเป็นโกโก้ดัสกรทองเหลาแล้วก็สุรัตน์สุขะนะครับส่วนกองหน้าใช้พิภพอ่อนโมนะครับยังไงก็มาให้กำลังใจขุนพลช้างศึกของเราในค่ำคืนนี้ด้วยนะครับทุกคนต้องมีความเชื่อมั่นต้องมี belief นะฮะผมก็ยังมีความเชื่อมั่นว่านัดนี้ขุนพลช้างศึกของเราจะมีเซอร์ไพรส์ออกมาจากสนาม King Fahd National Stadium อย่างแน่นอนครับ
ฝากไว้นานเท่านานเพื่อสิ่งนี้ที่หัวใจ เรารำร้องไม่มีสิ่งไหนจะหนักเกินไป จะเป็นตายกันได้รู้กัน นาทีนี้ที่ตรงนี้เป็นของเรา มาทำวันนี้ให้เป็นตำนานฝากไว้นานเท่านั้น คือสิ่งนี้ที่หัวใจ เรารำร้อง